โอ้ย ปอบจกมึงเอ้ย Clumsy clumsy person <laughs> เฒ่ามาแล้วก็ เอาซ้อนฉันไปไหนเนี่ย โอ้ย มันยังซ้อนลืมซ้อน พี่น้องเอาซ้อนกันเด้อ โอ้ย กินข้าวนำกันแซ่บๆ เจ้าค่ะ เว้านัวหัวม่วน เว้านัวหัวม่วนกันเจ้าค่ะ มื้อนี้อีสันมาในแนวสีชมพูเด้อเจ้าค่ะเด้อ หอยเอ้ย มึงจะออกเด้อหอยเอ้ย ส้มตำ ไม่มีอะไรเยอะแยะ ส้มตำแซ่บ ปลาร้ายายณี ขนมจีนยายณี ซื้อได้เด้อเจ้าค่ะ ขายเจ้าค่ะ ขายขนมจีน ปลาแดก บักถั่วพี่น้องมาบัดทีนี้กินข้าวนำกัน น้ำยาขนมจีน ใส่ก่อนเด้อ โอ้ย อ่อนซ้อนบัก อ่อนซ้อนผัก ถั่วงอก เพีย ถั่ว ผักกาด ถั่วฝักยาว กระชายเยอะๆ พี่น้อง ใส่กระชายหลายๆ ข่อยแม่ โอ้ งับงับเอาสวบเอาเด้อบัดนี้ เสนอตอน โอ้ คำใหญ่ๆ สะระแหน่ คำใหญ่ๆ ไม่ต้องมาห่วง ไม่ต้องมาห่วงปากแม่ยายณีดอกเด้อค่ะ บางคน เม็ดสะตอ พี่น้องชาวภาคใต้มาเด้อ กินส้มตำนำกัน อร่อย อร่อย ส้มตำขนมจีน ว้าว กระชายเนี่ย เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ รวบเอา รวบเอา อันนี้ก็ต้องประหยัดกินนะคะ ลูกสาวชอบมาก น้องหนูนา ประหยัดกิน ไปเร็วก็ได้ ไปไวนะก็ได้ ไปช้าก็ไม่ได้ กินกระชายนะเจ้าค่ะ แก้ริดสีดวง กระชายนี่แก้ริดสีดวง โอ้ อยู่เมืองนอกได้กินส้มตำขนมจีน เอาสะระแหน่ให้หมดก่อน เป็นพวกเนื้อเนาะ เนื้อราคาก็แพงแพง นิดๆหน่อยๆ ข่อยถิ่มเลยพี่น้อง เหลือนิดๆหน่อยข่อยถิ่ม ข่อยบ่ แต่ผักนี่มันเหลือนี่ ข่อยบ่กล้าถิ่ม ผักไทยอร่อยที่สุดในโลก บัวเลยทีเดียว ขนมจีนยายณีเส้นดีๆ เจ้าค่ะ กระชายเยอะๆ พี่น้อง ต้นหอม ประเทศไทยอร่อยที่สุดในสามโลก หักเลย ปลาร้ายายณีก็อร่อยที่สุดในสามโลก ตกใจปอดจกเม็ดมันอย่างบุ ขอโทษนะคะ โอ้ย กะขี้มูกมันแตกเนาะพี่น้อง พอดีไม่ใช่นางฟ้านางสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินเสียงหัวขวัญข่อยไปมื้อนี้ ลากมันเลยมา มันแซ่บ เป็นหยังวะ ไปแล้วค่ะ แขกบ่ได้รับเชิญ อร่อยนะคะ กินผักเยอะๆ กินผักนำหน้าเด้อ กระชายแก้ริดสีดวง